สำหรับ พี่น้องกำลังชมอยู่นี้ครับ คือภาพตามประเพณีของบ้านสร้างทองตำบลผือใหญ่อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ ซึ่งวันนี้เป็นวันขึ้น สามค่ำเดือนสามของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็จะมีประเพณีก็จะ เส้นไหว้ปู่ตาเจ้าที่เจ้าทางบ้าน ซึ่งเป็น สถานที่ที่พี่น้องชาวบ้านสร้างทองตำบลผือใหญ่อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ เคารพประจำหมู่บ้าน วันนี้หลายๆท่านนะครับ พี่น้องชาวบ้าน สร้างทองโพสี บ้านสร้างทองตำบลผือใหญ่ครับ ก็อากาศหนาวครับก่อไฟก็มีนะครับ ครับพี่น้องครับ ก็มาทุกหลังคาเรือนครับ บ้านสร้างทองก็เป็นจุดหนึ่งของตำบลผือใหญ่เป็นหมู่บ้านบ้านหนึ่ง แล้วก็เป็น ชุมชนอีกแห่งหนึ่งครับ ซึ่งก็ยังถือ ประเพณีครับประเพณีเก่าแก่จากโบราณโบราณ อากาศหนาวเย็นมากครับ ก็จะมีคุณป้าคุณพ่อคุณแม่ หลายๆท่านครับที่ ออกมาวันนี้ก็ถือเป็นวันสำคัญ อีกวันหนึ่งครับ ประจำบ้านสร้างทองตำบลผือใหญ่อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ รายการนี้ผ่านช่อง YouTube ของสมศักดิ์ บัวราชนะครับ พี่น้องเชิญติดตาม ชมได้ครับที่ช่อง YouTube ครับก็กลับมาที่พิธีครับ พ่อจันจันโทผู้ใหญ่ประคองงามแสงครับ ซึ่งเป็นผู้นำหมู่บ้านก็ได้ทำพิธี วันนี้ก็ขอ ไลฟ์สดให้พี่น้องได้ชมเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ